ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีม The Rabbit บางกอกกล๊าส FC เมื่อช่วงเย็นวันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2557 ที่ผ่านมา ได้มีการลงซ้อมเตรียมความพร้อมณสนามลีโอสเตเดียมก่อนมีคิวลงเตะศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกพบชัยนาทฮอร์นบิลในสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งในการซ้อมครั้งนี้ทีม BG ได้นักเตะตัวหลักที่บาดเจ็บอย่างดาโก้ทาเซฟสกี้รวมถึงฟลาเวียนมิเชลนีกลับมาซ้อมร่วมกับทีมอีกครั้ง ซึ่งมีโค้ชแท็กอรรถพล ปุษปาคมลงคุมทีมซ้อมอย่างใกล้ชิด โดยการซ้อมในวันนี้ได้เน้นในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกายเป็นหลักใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งจึงเสร็จสิ้น โดยภายหลังการฝึกซ้อมทางด้านทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะของ BG ได้ร่วมอวยพรและส่งกำลังใจให้กับประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย ที่ประสบเหตุแผ่นดินไหว ให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ไปด้วยความปลอดภัย
ก็เรามีผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยหายกลับมานะไม่ว่าจะเป็นฟาเวียนดักโก้นะครับผมแล้วก็บางคนที่สภาพร่างกายเริ่มสมบูรณ์ขึ้นนะทำให้เรามีตัวเลือกในการที่จะใช้เล่นกับชัยนาทนะครับผมนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทีมกลับมาเริ่มสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับผมคาดว่าจะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับหลังจากนี้เรามีผู้เล่นอย่างที่บอกผู้เล่นหายกลับมาได้อย่างรวดเร็วแล้วผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ก็หายกลับมาด้วยนะครับผมทำให้เรา มีตัวเลือกที่จะใช้นะครับหลากหลายในการ ที่จะใช้ผู้เล่นด้วยครับผมก็ทางส่วนกลางนะครับก็ เอาใจช่วยนะครับแล้วก็เป็นห่วงใยคนทางภาคเหนืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่เกิดขึ้นที่เชียงรายนะครับผมนั้นทุกคนก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับผมก็ขอแสดง ขอความตรงนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็ มีส่วนที่จะช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ แสดงความเสียใจที่เกิดขึ้นด้วยนะครับผมแต่ก็ตรงนี้เนี่ยพยายามเอาใจช่วยทำให้ ขอให้ชาวเชียงรายทุกคนมีกำลังใจที่จะต่อสู้ตรงนี้ให้ดีให้ได้ครับผม